อ่าครับผมวันนี้จะมานะครับซ่อมตัวข้อต่อลมตัวนี้นะครับ อ่ามันมันรั่วลม นะครับได้ยินไหมเอ่ย นะครับ ก็เสียบเข้าไป นะครับ ลมออกแบบนี้เลยนะรั่ว นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาถอดกันดูครับ น่าน่าจะเกิดจาก ยางด้านในนะครับ เดี๋ยวมาถอดกันดูครับ อ่าครับผมเดี๋ยวเราก็มาลุยถอดกันเลยนะครับ น่าจะเป็นยางด้านในนะครับ ไม่รู้จะมีอะไรกระเด็นออกมาบ้างนะครับ อ่าก็จะมีสปริงตัวหนึ่งนะครับ สนิมกินหมดเลย นะครับ อ๋อยังดีข้างในนี่เป็นทองเหลืองนะครับ ต้องเอาแหวนตัวนี้ออกด้วยนะครับเนี่ย นะครับ หลุดออกมาหมดแล้วนะครับอันนี้ อ่านะครับ เห็นไหมเอ่ยนะครับยางเสื่อมคุณภาพแล้วนะครับตรงนี้ นะครับจมเข้าไปด้านใน นะครับ ก็เดี๋ยวมา ถอดกันดูครับ เอาเข็มมาเคลียร์นะครับ นะครับแต่เข็มมาแล้ว นี่ยางตัวนี้เสื่อมคุณภาพนะครับ อ่านะครับเกิดจากการใช้งานเราเนี่ยครับ ทำให้ยางตัวนี้มัน ขาดเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ นะครับก็มียางด้านในอีกตัวหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นยางรองหัวนะครับ นี่ นี่ขาดนะครับ ยางตัวนี้ยังโอเคอยู่ นะครับก็เดี๋ยวเปลี่ยนยางตัวนี้ตัวเดียวนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปหายางเทียบก่อนนะครับตัวนี้ อ่าครับผม รู้สึกจะมียางอยู่ด้านในอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้อันนี้น่าจะเป็นตัวที่รองตัวนี้นะครับ อ่านี่ นะครับ ลองตัวนี้ตัวหนึ่ง นะครับก็เดี๋ยวเปลี่ยนทั้งชุดไปเลยครับ เดี๋ยวผมลองถอดออกมาดูก่อน อ่านี่นะครับ มีตรงนี้ตัวหนึ่ง นะครับเนี่ย ก็เดี๋ยวเปลี่ยนทั้งหมดเลยครับ ใช้มานานแล้วนะครับ เกินคุ้ม นะครับก็เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยน ยางตรงนี้สองตัวนะครับ ก็ข้างในคิดว่าไม่น่ามีอะไรแล้ว นะครับก็มีแค่นี้เอง ครับเดี๋ยวไป เทียบยางกันดูครับ สองตัวนี้ อ่ะครับผมก็ได้ยางมาแล้วนะครับ ก็คือไปตัวอย่างไว้ที่ร้านนะครับร้านก็ เอาใส่ให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ ก็เป็นยางตัวเดิมครับเขาบอกเบอร์เก้าหรือเบอร์สิบเนี่ย ก็เดี๋ยวจะใช้จระบีนะครับในการช่วยหล่อลื่นนิดนึง นะครับ อ่าก็จะลื่นขึ้นเลย นะครับ ตรงนี้ก็สปริงครับ ตัวนี้ครับตัวนี้เขาก็ใส่ให้ด้วยนะครับด้านใน นี่นะครับสปริงใส่ตรงนี้นะครับ ก็อันนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็เรียบร้อยครับ อ่าเดี๋ยวทา ทาตัวทองเหลืองนี้ด้วยนะ จะได้เพิ่มความลุ่มลื่น นะครับ เรียบร้อยครับ ขันให้แน่นนิดนึง เรียบร้อยครับพอแน่น นะครับ ก็เดี๋ยวไปลองทดสอบกันดูครับ อ่าครับผมก็เดี๋ยวมาลองประกอบกันดูนะครับ อ่าก็ยังรั่วอยู่นะครับ น่าจะยางเบอร์ไม่ได้นะครับ โอ้เหมือนเดิมนะ รั่วเหมือนเดิมนะครับ น่าจะยางเบอร์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าที่ร้านเขาก็บอกแล้วว่าเบอร์เบอร์ไม่ใช่ นะครับเบอร์ที่ของเขาใช้มันหมด อ่าเซ็งนิดนึงครับ อ่าครับผม หลังจากที่ผมหา ยางไม่ได้นะครับก็เลยตัดสินใจซื้อตัวใหม่ไปเลยครับ อ่าเป็นตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นของแท้ด้วยจากญี่ปุ่นนะครับก็เดี๋ยวมาลองแกะกันดูครับ แกะยากนิดนึง ครับกว่าจะหลุดออกนะครับ ร้านก็แพ็คมาให้อย่างดีนะครับ นะครับอ่าเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น ทางร้านบอกว่าเป็นของยี่ห้อ Nitto นะครับ Nitto อ่านะครับ อันนี้เป็นแบบวัน One Touch นะครับ อ่า ก็หุ่นก็จะประมาณนี้ นะครับ ตัดสินใจครับซื้อใหม่ไปเลยครับ ซื้อของดีด้วยของแท้ไปเลยครับข้างในจะเป็นพลาสติกนะครับ ไม่ได้เป็นทองเหลือง นะครับ แต่ก็คิดว่า ถ้าเป็นของแท้ก็น่าจะดีครับ Made in Japan นะครับ อ่ะก็เดี๋ยวมาลองทดสอบกันดูครับ อ่ะครับผมก็เดี๋ยว มาลองใส่กันดูนะครับ ก็เดี๋ยวพัน เทปพันเกลียวสักเล็กน้อยนะครับ ครับสักประมาณเท่านี้ก่อนน่าจะพอละ โอ้เงียบสนิทเลยครับไม่มีรั่วเลยครับ อันนี้เป็นแบบ One Touch นะครับ ก็คือ จับสายตัวนี้ปุ๊บนะครับก็สามารถเสียบเข้าได้ทันที นะครับ อ้าว ก็ยังรั่วอยู่ครับ โอ้รั่วนี่สงสัยผมน่าจะตรงนี้แล้ว น่าจะเป็นที่ใส่ยางตัวนี้รั่วนะครับ ผมต้องถอดซ่อมกันอีกนะครับ แปลว่าตัวสักครู่ไม่น่ารั่วนะครับ อ่าครับผมเจอตรงที่รั่วแล้วนะครับตรงนี้ อ่าต้องดูให้ดีนะครับแต่อันเมื่อสักครู่นี้ก็ก็มีมีรั่วอยู่นะครับ แต่ตัวนี้ก็จะแน่นปึ๊กเลย นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวคงจะต้องตัดต่อ นะครับ อ่าครับผมตัดต่อเรียบร้อยแล้ว นะครับ อ่ะยังไม่ได้ต่อตัดอย่างเดียวนะครับก็เดี๋ยวไขตรงนี้ออกนะครับ สายยางน่าจะหมดอายุนะครับใช้มานานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเอาสายยางตัว ตัวเดิมมาใส่นะครับ ก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ก็แน่นแล้ว สายยางเริ่มแข็งแล้ว ก็ยังใช้ได้อยู่ครับอ่ะ ต่อแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เขาก็จะเข้าไปล็อกพอดี นะครับ ประแจบิดสักนิดนึง เรียบร้อย ก็แน่นละ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ใส่เลยครับ ใส่อ่า นะครับก็มาลองกันอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหเงียบกริบครับ นะเป็นแบบ One Touch นะครับกดทีเดียว แน่น นะครับ ตรงนี้ก็ One Touch เหมือนกันนะครับ จะเป็นลักษณะการกด อ่าเรียบร้อย ก็โอเคครับ One Touch นะครับ ก็จะอุดลมเรียบร้อย นะครับ ก็เรียบร้อยครับ ก็ประมาณนี้ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ แน่นนะครับ ไม่มีลมรั่วเลย นุ่มด้วยครับนิ่มนะครับไม่ ไม่มีทึบทับทึบทับเลยนะครับ นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ